มาครับมามาซ่อมอินเวอร์เตอร์ ตัวนี้มันเป็นรุ่น สิบสอง โวลต์นะครับ นี่เป็น sine wave pure sine wave นะครับ ศึกษาอาชีพไว้เพื่อนเอ้ย ช่างวิทย์ เลิงนกทาก็นี่แหละแนะนำอาชีพให้กับเพื่อนๆนะครับ ตัวไหนซ่อมได้ก็ซ่อมไป ตัวไหนซ่อมไม่ได้ก็ผ่านไป คือกันนะครับ ทำไป หาอยู่หากินให้มันมีชีวิตรอด ตันปัญหามาก็ไปแต่ตัวเองเด้ออย่าไปทำคือบักดำการของเครื่องนี้ก็คือเขาบอกว่าไฟมันไม่ออกมานะ ไฟมันเข้ามาอยู่นะ แต่มันมันไม่มีไฟออกมานะครับ เออ ไฟเข้าสีแดงแดงอยู่นะ นะครับ ป้อนมาตั้งสิบหกโวลต์เลยเหรอวะเนี่ยนะฮะจริงหรือเปล่าในไฟเนี่ย ให้สักสิบ สิบสามดีกว่านะ มิเตอร์มันบอกสิบสามอยู่นะอยู่เนี่ย มันไม่มีไฟออกมานะ ผมก็เลยคิดว่าจะต้องแกะซ่อมแล้วล่ะนะครับ มีไฟออกเลยนะ เนี่ยนี่ไฟเข้าหลุดแล้ว เอาโอเคได้แกะดูก่อนดีกว่า มันไปลองอะไรวุ่นวายมันไม่ออกก็คือมันไม่ออกนั่นแหละอ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวผมแกะออกมาก่อนนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา งานยิ่งเยอะอยู่ช่วงนี้ บางทีมันก็ติดอยู่ในสภาวะงานล้นมือก็ทำไม่ไหว เนี่ยข้างในเป็นแบบนี้นะครับ แกะไป แกะไปเรื่อยๆ มอสเฟตก็ไม่รู้เบอร์อะไรเลยใส่มาเห็นเอาตัวเก่ามาให้เลยเนี่ย นะครับ เบอร์อะไรอะทีเนี้ย อย่างน้อยๆก็เอาตัวเดิมมาให้หน่อย รื้อออกแล้วก็ได้ นะครับ ก็พอได้ดูว่ามันเบอร์อะไรยังไงนะพูดถึงนะ นี่ไม่ใส่มาเลยนะเนี่ย ผมก็ ไม่รู้สิเบอร์อะไรล่ะทีเนี้ย <laughs> เป็นอินเวอร์เตอร์ที่ซ่อมไม่เสร็จนะครับ แล้วก็ไม่ได้ประกอบเบอร์เดิมมาด้วย ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะเพื่อนนะ บางทีบางครั้งไอ้แผงวงจรนี้มันพังไปนะครับ นะครับ บางทีมันก็ไม่มีนะไอ้ตรงแผ่นวงจรเนี่ย ไม่รู้มันจะพังหรือเปล่านะ นี่ครับ มันจะมีไฟออกได้ยังไงก็มันไม่มีเฟสสี่ตัวอยู่นี่ เออเนาะ <laughs> บางทีไอ้ บอร์ด pure sine สร้างสัญญาณพันไอ้ pure sine ทีนี้มันพัง แล้วทีนี้มัน หาไม่มี เดี๋ยวดูก่อนนะ มันพังจริงหรือเปล่านะครับ โอ้มีไฟเข้าด้วยแล้วทีนี้ต้องมาดูไฟที่นี่ก่อนว่าในส่วนของฝั่งนี้ทำงานแล้วหรือยังมันจะมีไฟออกมาตรงนี้นะ เท่าไหร่สี่ร้อย สามร้อยกว่าเนี่ย สามสี่ร้อยแล้วแต่รุ่นมัน แล้วมาดูเครื่องนี้มันออกมาอย่างนะครับ เอามันมาแล้วไง เนาะสี่ร้อยน่ะนะอยู่นั่นน่ะ โอเคนะครับไฟมาแล้วนะครับแล้วทีนี้ก็มาดูสัญญาณไอ้เพียวไซนี่มันสร้างเป็นสัญญาณพันออกมาเนี่ยมันมันสร้างมาอย่างนะ มาอย่างเนี่ย ขาเก็บอยู่ข้างไหน นะครับเราก็วัดดูนะ โอ้ยไม่มีหรอก ไม่มีหรอก เดี๋ยวนะครับ มีหน้าล่ะ นี่ไงเราต้องวัดวัดสัญญาณ พันนี่มันออกมาด้วยนะครับ มันจะออกมาเป็น เอ ซี นะเราก็ตั้งมิเตอร์ เอ ซี แบบนี้นะเพื่อนนะ เอ ซี นะ มันจะออกมาเป็น เอ ซี เข็มต้องกระดิกบ้างนะครับ โน้นออกมาแบบนี้นะ ไม่เห็นไม่เห็นเห็นมีเลยเนี่ย มันขาดจากนี้ทางนี้หรือเปล่าโอ้ยไม่มีเลย นะแล้วก็ต้องตามดูนะว่ามันมีไดโอดมีอะไรขาดอยู่หรือเปล่า หรือว่ามันไม่ออกมาจากบอร์ดนี้อะไรครับเขาเลยหยุดไป นี่ก็คือกรณีศึกษานะครับงานที่ซ่อมไม่เสร็จทำไมซ่อมไม่เสร็จ ก็มันอาจจะทำไปแล้วมันมาตันอยู่เนี่ย มันหาไม่ได้ นะครับงานก็เลยมาถึงเราอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วทีนี้ มอสเฟต ตัวเดิมไม่มาด้วยนะครับไม่มาเลย ถุงใส่มาก็ถุงเนี่ยไม่ไม่มีมานะ นะครับ ผมก็คงจะต้องไปดูก่อนไล่ดูนะ เอาจริงก็คืองานประเภทแบบนี้บางทีมันไม่มีบอร์ดเนี้ยเขาเลยหยุดนี่มันมีอีกมันมีสองสามเครื่องแล้วล่ะลักษณะนี้คืองานผ่านมือมาเนี่ย คือมันบอร์ดนี้มันหาไม่ได้ หาไหนก็ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลย <laughs> ผ่านไปก่อนประมาณนี้ เจอบ่อยอยู่นะ ผมก็ผ่านไปเหมือนกันถ้าหาไม่ได้ก็ผ่านไปเหมือนกันไปหางมซาวอยู่นั่นมันก็ไม่มีตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าจะผ่านไปอีกหรือเปล่าเนี่ยนะครับนี่ผมทำเป็นกรณีศึกษาให้เพื่อนดูว่าบางอันมันหาไม่ได้ ตัวนี้ไม่แน่เหมือนกัน นะครับ ทีนี้ การถอดไอ้นี่นะถอดบอร์ดตัวนี้ออกมานะ นะครับ ถ้า ถ้าเราเช็คอะไรต่างๆนี่ถ้าถ้าด้านนี้มัน มีปัญหาเราก็เปลี่ยนได้เลยไม่ต้องถอดออกมาแต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ด้านหลังเนี่ยมันจะเปลี่ยนยากหน่อยนะ ครับมันจะดูยากหน่อย ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนจะถอดตัวนี้ออกมาเพื่อนจะใช้ในส่วนของไอ้เจ้าตัวดูดดูดตะกั่วมันดูดไม่ออกนะเนี่ยครับ <laughs> ถอดแบบขั้นเทพนะเพื่อนขั้นเทพขั้นเทพ ถอดแบบขั้นเทพถอดแนวใดแล้วเนี่ย <laughs> เหมือนเก่าเลย นี่คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับทักษะการถอดเหมือนเก่าเลยชำนาญไม่ชำนาญแล้วแต่ละบาทนี่แต่ว่ามันก็ต้องทำกันอย่างนี้ครับ นี่ผมก็ถอดอยู่ แบบนี้นะใช้แบบนี้แหละ ให้ความร้อนหลายๆขาพร้อมกันแบบนี้ ต้องใส่ตะกั่วด้วยนะครับเพื่อน ถ้าไม่ใส่ตะกั่วมันก็จะไม่นำพาความร้อนลงไปนะ นี่ใส่ตะกั่วแบบนี้ นี่ลากไปลากมาลากมาลากไปอีกมือหนึ่งนี่ก็นี่นี่มือหนึ่งเนี่ย นะครับ ก็จะพยายามมาดึงดึงฝั่งทางนี้ ให้ความร้อนนี่มันเอออย่างเงี้ยไหม นี่เห็นไหมโอ้โหเนี่ยเนี่ยครับ หัวแรงต้องถึงด้วยนะครับบางทีเออหัวแรงไปไม่ได้ความร้อนหัวแรงไปไม่พอมันก็ไม่ออกมานะ นี่เห็นไหม <laughs> สุดยอดมากเลย ยอดมากเลย นี่ มันมีอะไรอีกด้านหลังก็ต้องหาจุดเสียตัวไหนมันขาดไปล่ะทีนี้ อืม นะครับ แล้วนี้เราถึงจะสามารถที่จะดูดตะกั่วออกจากตัวนี้ได้นะครับ แต่ก่อนนั้นขามันเต็มอยู่เนี่ยมันดูดไม่ได้นี่ทีนี้ดูดได้แล้วนะเห็นไหมครับเพื่อนๆครับสุดยอดมาก อ่าที่ผมต้องดูดตัวนี้ก่อนก็เพราะว่าเมื่อกี้ครับความร้อนมันยังมีอยู่ไง เออมันจะทำให้ทำทำให้ไอ้ตัวนี้มันละลายได้เร็วขึ้นโอเคก็ประมาณนี้ เอ่อตรงนี้ก็เหลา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  ว่ากันไปเดี๋ยวมันนี่ก่อน แล้วทีนี้ก็ออกมา มันเป็นเจ็ดแปดศูนย์ห้านะนี่เลย นะครับมันทะลุไง นะครับเพื่อนตาดีไหม เออต้องตาดีๆหน่อยนะครับเดี๋ยวเราล้างก่อนล้างก่อน ตาก็ดีเนี่ยจังหน่อยเด้อพี่น้องอืม นี่ อยู่ไหนล่ะ อ่าเห็นไหม นี่นี่นี่มันทะลุนะครับมิตินี้เนี่ย เห็นไหมครับนี่ ดูมิตินี้ เอ๊ะเนี่ยเนี่ย เห็นไหมครับนี่ไง นี่เล็กๆจุดจุดได้ครับ มันแตก ถ้าถ้ามันไม่แตกมันจะสวยเหมือนนี่ นะครับอ่า เหมือนตัวนี้เลย นะครับ มันจะเรียบๆแบบนี้เห็นไหม นี่ แล้วทีนี้ตัวนี้มันแตกอยู่ นี่ อยู่นี่นะ เห็นไหมเห็นไหมนะครับ เอ่ออาจจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันมี ซี ตัวนี้บังอยู่ด้วยนะครับ นี่ แล้วทีนี้มันจำเป็นการถอดออกมามันจำเป็นต้องถอดบอร์ด ตัวนี้ออกมาด้วย นี่มันบังอยู่ไงนี่ไง เห็นไหมเห็นไหมสุดยอดจริงเลย ก็เห็นแล้วก็เอามาใส่นะครับ เจ็ดแปดศูนย์ห้านะครับตอนนี้ เบอร์มานะครับเผื่อบางทีมันแตกตรง ตรงตรงเบอร์นะครับแต่ว่าตัวนี้ดีหน่อยมันไม่ได้แตกตรงเบอร์มันยังอ่านได้อยู่นะครับเจ็ดแปดศูนย์ห้านะตัวนี้นะครับโอเคนะครับ อ๋อแล้วทีนี้นี่นี่นี่ ตอนนี้ก็จะเอานี่เลยใส่เข้าไป นี่ อ่ามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับจะเป็นยังไงนี่ <laughs> โอ้ย นี่ มีสี่ตัวนะครับตัวนี้สี่ตัว เรามาลองดูว่าความแรงมันจะเป็นยังไงนะครับนะมันจะใช้งานได้ไหมนะครับดูเบอร์เบอร์เบอร์ปึ๊บนี่สุดยอดจริงๆเลย โอเคเลย นี่เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนเอ้ยสุดยอดนี่ใส่เข้าไปแล้ว อ่าสองศูนย์ เอ็น ห้าศูนย์นี่ เออ แปดศูนย์ห้าอยู่นู่นอ่าโอ้ยมันบ่โฟกัสไม่เห็นโฟกัสเลยนี่โอ้มันจะโฟกัสในระดับไกลๆแล้วก็ซูมเข้าไปเออทำอย่างนี้ไป รู้แล้วนะครับรู้แล้วรู้แล้วได้การแล้วทีนี้โฟกัสแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆ สองศูนย์ เอ็น ห้าศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์ห้าใส่เข้าไปอยู่นั้นหลังนะ <laughs> โอ้ยแขนน้ำลายจากความพี่น้องเดี๋ยวมาดูว่าทีนี้มันจะใช้งานได้ไหมนะครับ เป็นไงบ้างเอาใส่เข้าไปแล้วมันจะมีไฟไหมนะครับเราก็ลองมาวัดไฟดูนะ เดี๋ยวเอา ไฟมาต่อเข้าด้านตูดมาเนี่ยแล้วไฟมันจะออกมาด้านนี้หรือไม่นะครับ บางคนก็อาจจะมีความสงสัยว่าเฮ้ยช่างวิทย์ ทำคลิปออกมาเยอะแยะเลย ทำไมคนดูน้อยทำไมช่างวิทย์ถึงมีกำลังใจในการทำเยอะแยะจังเลยโอ้โห ผมบอกเลย ช่างวิทย์เลิงทายนะครับ ไม่ต้องการกำลังใจนะครับ ทำไปเพื่อเป็นฐานข้อมูลให้เพื่อนได้มีโอกาสได้นำพาไปสร้างอาชีพนะครับกำลังใจไม่มีความสำคัญ ความตั้งใจไว้นั้นต่างหากที่สำคัญยิ่งเบ้ยค่าขนาด คลิปวิดีโอช่างวิทย์นะครับสำหรับคนปัญญาแก่นะครับเพื่อน มันเป็นคลิปอาชีพ สำหรับผู้ที่มีปัญญาแก่เท่านั้นที่ดูได้มันไม่ใช่คลิปกระจอกกระจอกนะไม่ใช่คลิปกระจอกงอกง่อยนะครับปัญญาอ่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โหวิ่งจับกันกลางทุ่งนาอะไรเงี้ยโอ้โหปัญญาอ่อน ไอ้พวกนั้น แล้วทีนี้ไอ้ไอ้ยอดวิวก็เยอะสิคลิปปัญญาอ่อนเพราะอะไรครับเพราะปัญญามันอ่อนไงปัญญาอ่อนก็ดูปัญญาอ่อนแหละนี่ปัญญาแก่ ห้าร้อยวิว <laughs> อีหลีนแล้วเนาะ เพื่อนๆไปสังเกตนะไอ้คลิปปัญญาแก่ทั้งหลายเนี่ยมันจะยอดวิวมันจะน้อยนะเพื่อนนะแต่ถ้าเกิดว่าใครดูได้แล้วใครทำได้นั่นหมายความว่าสร้างอาชีพเลยนะน่ะ อื อีหลีนแล้ว เอ้าอันคลิปอันเขาเจ้าได้ยอดวิวหลายๆช่างวิทย์ได้ประโยชน์ยังไม่ได้มันไม่มีประโยชน์ทางด้านการทำมาหากินหรอก เสียงกุญแจดังโป่งลางโป่งลางโป่งลางโอ้ยปัญญาอ่อน นี่มาเบิ่งคลิปปัญญาแก่เขาเนี่ย ว่าไงเจ้าเขา <laughs> อีเลียนแล้วพี่น้อง เห็นว่าเว้าไปเว้ามาต้องห้องก่อนต้องรองก่อนถ้าไม่เช่นนั้นแล้วมควันมันจะออกตารางมัน มันจะเกี่ยวกับระบบไฟสูงแล้วนะทีนี้ นะครับนะจากมันสิทำงานได้บ่ได้ได้ได้เนี่ยมีตั้งแต่ว่าสิมีไฟสูงเอาโลด นะครับ มันเป็นอย่างนั้น ข่อยก็บอกเพียงสั้นละไอ้คลิปข่อยมันคลิปปัญญาแก่คนเลยเบิ่งหน่อย <laughs> เตะก็ก็อยู่ของปรับรถบ่ได้แต่ความนิยมเจ้าของบ่มี <laughs> สร้างมันมาเนาะเอ่อตั้งมิเตอร์ไว้ที่ห้าร้อยโวลต์ เอ ซี แบบนี้ โอ้ยไฟเข้าแล้ว สิบสามจุดสอง โวลต์ ไฟออกมาไหมครับเป็น เอ ซี นะจ๊ะ ปั๊บนั่นไง ตั้งมาจากสองร้อยห้าสิบนี่เป็นอย่างนึงหันก็ตั้งห้าร้อยพี่น้องตั้งสองร้อยห้าสิบแบบนี้พูดผิดแล้วพูดใหม่ได้ปึ๊บนั่นไง สลับสายมิเตอร์ดูหน่อย นั่นไง เห็นไหม ไฟมันออกแล้ว ไฟมันออกแล้วครับเพื่อนๆ พอไฟออกแล้วทำไงต่อครับ ก็สิเฮ็ดหยังนะครับประกอบเข้าไปเท่านั้นแล้ววันนี้แล้วก็ลองเครื่องนะครับ เอาไฟแรงๆมาใส่มัน ไฟตรงนี้เข้าแรงๆหน่อยสักสิบแอมป์โอ้ตัวนี้ก็หลวมแล้วนะครับตัวนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะหมุนตัวนี้เข้าไปได้ หมุนตูดมันเข้ามา แล้วก็มันก็จะแน่นแล้วนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับในการซ่อม มันยากแก่ได้นี่ครับ <laughs> เบ้าไปกับเบ้าไปเอาบ่ได้ดูถูกเหยียดหยามผู้ใดได้พี่น้องนี่มันยากแก่ได้จังเบิ่งใด เพื่อนๆที่ดูผมอยู่ในนี้เป็นคนที่มีปัญญาแก่แล้วนะครับแก่กล้านะครับ ถ้าไม่แก่ดูไม่ได้ขนาดนี้นะครับเพราะว่ามันจะมึนตึบมันจะปวดหัวตับ ดูไปสายตาเพื่อนมันจะหมุนติ้ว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 ถ้าความรู้มันไม่ถึงไงถ้าความรู้ถึงแล้วโอ้เป็นเงี้ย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 นะดูดูด้วยดูด้วย <laughs> ปัญญาแก่ มองมาได้ยังไงวะ นี่ นี่นี่ เอาไฟมาต่อเข้าไปแล้วก็ลองเอามอเตอร์เอาได ปุ๊บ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 มาลองดูนะครับนะ เดี๋ยวต่อใส่อะแดปเตอร์นะครับ แต่ว่าสายเส้นนี้เล็กนะครับจะเป็นยังไงนะครับ ลองดู สิบสี่จุดศูนย์ โอ้ไฟมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ อืมนะครับ ดูว่าสายเส้นเล็กๆเส้นนี้มันจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ จะทำให้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ทำงานได้ไหมนะครับ นี่เอาหลอดไฟมาเสียบนะครับนะโอ้มีไฟนะครับมีไฟ แล้วเอาเอาเอาเนี่ยเป่าลมเนี่ยไอ้ที่เป่าลมเนี่ยนะครับ นี่นี่ที่เป่าลมเนี่ยครับ เป่าลมเป่าฝุ่นเนี่ยครับ ลองเสียบเสียบดูหน่อยนะครับนะ โอ้ได้นะครับ ใช้งานได้ โอ้ยสายห่อนเลยพี่น้องสายห่อนเลย สายสายห่อนเลยวะ สายห่อนเลยสายอุ้ยสายร้อนจริงเลยไม่พูดเล่นอ่ะดูดู อันนี้ผมก็คีบเล่นไส้สาดไปนะครับเนี่ยเอานี่ก็นี่ก็ได้เนาะนี่ก็ได้ เออ คีบเล่นไส้สาดไปซื่อแหละ อ่าจริงๆไม่ได้วัดอย่างนี้นะครับนี่ผมคีบไส้สาด <laughs> นี่แหละเรียกที่เห็น โอ้สมพอมันห่อนเด้อ อ่าทางออกทางออกอันนี้ผมคีบใส่สาดเด้อจริงๆมันไม่ได้วัดอย่างนี้หรอก เฮ็ดไปใส่สาดไปซื่อแหละมีแนวเฮ็ด หนึ่งจุดหก แอมป์ ปากินลายปานนั้นบ่พี่นะ <laughs> โอเคบูสายห่อนเลยโอเคนะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ช่างวิทย์เลิงนกทาซ่อมอินเวอร์เตอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าเป็น หอยอย่างวะ หอยอย่างน้อนี่เนาะ อันนี้มันคือยี่ห้ออะไรเนาะเนี่ย อืม นี่แหละนะครับ <laughs> นี่แหละนะ โอเค ช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงจะต้องจากไปนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ ผู้ที่มีปัญญาแก่ทุกท่านเลย เขาสิดาข่อยมาอยู่ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับผมยอมรับ โอ้แต่แต่จริงๆแล้วยอดวิวมันไม่ค่อยเยอะหรอกเพราะว่ามันจะมีแต่ผู้มีปัญญาแก่เท่านั้นนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ เตรียมโตรับคำดา สวัสดีครับ